มาเรื่องการสู้รบระหว่างไทยและกัมพูชากันบ้างนะครับช่วงนี้ก็จะมีการประมวลเหตุการณ์บรรยากาศการปะทะกันได้นะจากหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นตามหน่วยต่างๆหรือกองทัพภาคต่างๆหนึ่งในยุทธกรยุทโธปกรณ์สำคัญนะครับของกองทัพไทยในรอบนี้แน่นอนครับก็คือรถถังนะครับในสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชาจะเห็นว่ามีรถถังไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ออกปฏิบัติการกันเป็นจำนวนมากซึ่งวันนี้ครับก็มีการประมวลคลิปเหตุการณ์นะการทำงานการบุกตะลุยของรถถังไทยให้ได้ติดตามกันไปชมกันเลยครับ
เฮ้ยเรายิงโดนทัน โดนแล้วโดนแล้ว เป้าเดิมไหม เป้าเดิมไหม ว้าว มันจูจ้ามันจู คันเดิมใช่ไหม คันเดิมใช่ไหมคันเดิม ต่อยังต่อยัง ตกหลังตกหลัง
ตกหลัง
ทางทางทิศได้ ทางทิศได้ ไปลุกไปลุกโอ้
เฮ้ยไหม้เลยคันนี้ไหม้เลยไฟไหม้เลยคันเนี้ย
ว้า
ไอ้คันนี้ไหม้เลยเนี่ย ไฟไหม้เลยไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ระเบิดนะระเบิด
ระเบิดเฮ้ย
เจ้าของ Facebook นะครับดิวสิริชัยฮะซึ่งท่านเป็นทหารม้านะครับสังกัดกองพันทหารม้าที่แปดกองพลทหารราบที่สามแชร์คลิปฮะ ถ้าเกิดดูไม่ออกเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เป็นการดวลกันฮะสี่ต่อสี่ รถถัง เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า สัญชาติอเมริกันของไทยกับรถถัง ที ห้าสิบห้า ของกัมพูชา คุณดิวใช้แคปชั่นว่ายิงให้โลกรู้จักคุณปู่ เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า สมรภูมิ ยี่สิบ วันอันตราย คุณปู่ เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า ทำผลงานทำลายที่มั่นค่าศึกและรถถัง ที ห้าสิบห้า พังเสียหายเป็นจำนวนมาก ถึงคุณปู่เราจะเก่าแต่เก๋า ทหารม้าเมืองย่า หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ดับเบิลยู ไปดูอีกสักคลิปฮะเพจ Army Military Force เข้ามาแชร์เป็นคลิปดวลกันเหมือนเดิมฮะระหว่างรถถัง เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า สัญชาติอเมริกันของไทยกับรถถัง ที ห้าสิบห้า ลองไปชมกันครับ
ยิงจนไฟท่วมครับ ขอรถถังของเขมรอ่านี่ครับ
ไปลุกแล้วไปลุกแล้ว
โดนโดนโดนเหลือ
ไม่เหลือไม่
นี่ครับเพจ Army Military Force บอกว่านี่คือการดวลกันระหว่างรถถัง เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า สัญชาติอเมริกันของกองพันทหารม้าที่แปดค่ายสุรนารีกับรถถัง ที ห้าสิบห้า ของกรมทหารรถถังและปืนใหญ่ที่หนึ่งศูนย์สี่กองทัพบกกัมพูชาพื้นที่แนวหน้าณสมรภูมิเขาสัตโสมจังหวัดศรีสะเกษ ก็เป็นไปตามคาดฮะรถถัง เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า ของเรามีประสิทธิภาพและแม่นยำสูงกว่ามาก มีรายงานว่าทำลายรถถังกัมพูชาไปได้ถึงสิบสามคัน เมื่อกี้ผมเหลือบไปเห็นคอมเมนต์คุณผู้ชมนะบอกนี่รถถังฝั่งไทย
อ๋อ
ไม่ใช่รถถังฝั่งทนนะนี่รถถังฝั่งไทยทีเด็ดจริงๆ
อ่า
ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่ารถถัง เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า ของเรานะครับเข้าประจำการในกองทัพบก แก่กว่าผมอีกครับ สี่สิบเจ็ดปี
อืม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
อ๋อเรียกคุณปู่ใช่ไหม
เออเลยเรียกปู่ไง
อืม
ทหารม้านี่ดูแลอย่างดีนะครับปรับปรุงประสิทธิภาพเรื่อยมาทำให้ยังเป็นรถถังหลักที่กองทัพบกวางใจให้ออกรบเสมอ เพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ บอกว่ารถถัง เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า จากกองพันทหารม้าที่แปดเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันอธิปไตยของชาติที่เขาสัตโสมเข้ายึดเนินสี่ร้อยโจมตีเนินสามสามสามและยิงทำลายข้าศึกบนเขาพระวิหารซึ่งเป็นฐานของทหารกัมพูชาโดยปฏิบัติร่วมกับทหารราบทหารปืนใหญ่ทหารช่างและหน่วยอื่นๆจนภารกิจที่ได้รับมอบหมายสำเร็จ แม้รถถัง เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า จะรับใช้ชาติและก็คนไทยมานานเกือบห้าสิบปี ซึ่งอันนี้คือประจำการนะแต่อายุรถถังจริงๆเนี่ยเกินกว่านั้นนะ
อืม
จริงๆอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี เพราะเราเอามือสองของสหรัฐมา เขาใช้งานมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเราก็ขอซื้อต่อ นะครับได้ต่อมา
อืม
ประจำการที่ไทย สี่สิบ กว่าปี รถถัง เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า แม้จะอายุเยอะแต่ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มประสิทธิภาพ และพลประจำรถถังของกองพันทหารม้าที่แปดก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ ก็ใจจากคนไทยคนหนึ่งทางเพจเขาบอกว่าขอขอบคุณ ทหารทุกหน่วยที่ทำภารกิจตลอดแนวโดยเฉพาะคลิปนี้ขอบคุณทหารไทยบนเขาสัตโสมที่ปกป้องดินแดนของเรา พูดถึงรถถังรุ่นเก่าแล้วนะครับจะไม่พูดถึงรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพก็ไม่ได้ ก็คือ วี ที สี่ ฮะ ศึกชายแดนไทยกัมพูชา ก็คือการออกรบจริงครั้งแรกของรถถังสัญชาติจีนหลังทยอยเข้าประจำการกองทัพบกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ภารกิจที่ได้รับมอบหมายก็คือโจมตีแล้วก็ตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของทหารกัมพูชา วี ที สี่ ทำหน้าที่ได้อย่างดุดันเด็ดขาดแต่ก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงประสิทธิภาพ หลังเกิดปัญหาจำได้ไหมฮะพื้นที่หนองจานหนองยาแก้วนี่อัดยิงรถถังกันเต็มที่ปรากฏปากกระบอกปืนแตกฮะ
อืม
หลังจากยิงติดต่อกันหลายร้อยนัด
ใช่
นะครับ ล่าสุดเพจ Army Military Force ก็บอกว่ารถถัง วี ที สี่ ได้รับความเสียหายเพิ่มไปอีกหนึ่งคันฮะ หลังโดนกระสุนปืนคอขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรของกัมพูชาตกใส่บริเวณตรงลำกล้องปืนจนกำลังพลได้รับบาดเจ็บสี่นายในระหว่างการสู้รบกันอย่างหนัก เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมก็คือก่อนหยุดยิงนั่นเอง ทางเพจบอกว่ามีชาวเน็ตบางส่วนเขาแย้ง ว่ารถถังคันนี้ มันมีรอยแผลฉีกขาดตรงบริเวณปลอกเฉลี่ยอุณหภูมิลำกล้องปืนเท่านั้น ไม่ส่งผลกระทบถึงโครงสร้างลำกล้องปืนหลัก ยังปฏิบัติภารกิจยิงได้ตามปกติเพราะมันจะมีภาพฮะภาพเคลื่อนเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันมีคนเข้าไปไปฟรีซภาพเอาไว้แล้วก็ดูตรงกระบอกปืนว่าเอ๊ะที่มันมีแตกๆเนี่ยนี่นี่นี่ มันไม่ใช่ลำกล้องแต่ว่ามันเป็นเป็นส่วนวัดอุณหภูมินะครับอย่างไรก็ตามก็มีรายงานยืนยันนะครับว่ารถถังหลัก วี ที สี่ ของกองทัพบกไทยก็ได้รับความเสียหายจากการปะทะในพื้นที่แนวหน้าแล้วรวมทั้งหมดสามคัน ในจำนวนนี้สองคันเสียหายรุนแรงจนลำกล้องปืนใหญ่แตกไปก่อนหน้าขณะที่คันล่าสุดที่ปรากฏในคลิปเมื่อสักครู่นี้ได้รับความเสียหายถูกสะเก็ดระเบิดกระสุนปืนคอตกใส่บริเวณลำกล้องปืนเท่านั้น
อืม
ก็เสียหายหนักสองคัน
ครับ
เสียหายไม่หนักมากอีกหนึ่งคัน
อ่าก็เป็นกำลังหลักเลยนะ
ครับ
นะ วี ที สี่ นะฮะรถถังที่เราใช้ในถึงแม้ว่าจะนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็เป็นส่วนสำคัญก็ว่าได้นะ
วี ที สี่ นี่ไม่นานมากก็จะเป็นของอเมริกันนี่แหละ
อืม ครับ
ที่ประจำการกันมาสี่สิบกว่าปีเกือบห้าสิบปีแล้ว